สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน คลิปต่อไปนี้จะนำท่านไปฟังเรื่อง เทศกาลกาสิโน บั้งไฟแตก เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังกันได้แล้วครับ เสียงกลองยาวดังเป็นจังหวะเซิ้งครึกครื้น สลับกับเสียงแคนเสียงพิณและเสียงร้องโบกเวกโวยวายของคนเมาดังสนั่นในทุ่งนา ในเช้าวันงานบุญเดือนหก ชาวบ้านนาโพต่างสวมผ้าไหมสวยเพลิดเพลิน บางคนผูกผ้าทอผืนเล็กคาดไว้บนหน้าผาก ชาวบ้านต่างพร้อมใจกันแห่ขบวนบั้งไฟเข้าสู่ลานพิธีจัดงาน ซึ่งปีนี้คึกคักกว่าทุกปีที่ผ่านมา เพราะว่ามีบ่อนกาสิโนได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการ งานบุญเดือนหกอันศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อที่สืบทอดกันมานานของชาวอีสานไทยลาว โดยก่อนหน้านั้นประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมา หลวงพ่อเพียรเจ้าอาวาสวัดนาโพวัดเก่าแก่ในย่านชุมชนแห่งนี้ ท่านนั่งพิงพนักเก้าอี้ไม้เก่าคร่ำเคร่งในศาลาวัด ถอดแว่นตาเก่าๆวางลงบนหนังสือสวดมนต์ ทอดสายตามององค์ประชุมของญาติโยมด้วยใจห่อเหี่ยว โยม งานบุญบั้งไฟเราจัดกันมาแต่ครั้งปู่ย่าตายาย มีจุดประสงค์เพื่อบูชาพระยาแถน ให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ไม่ใช่เพื่อเอาบ่อนการพนันเข้ามาในวัดอย่างนี้ แต่เสียงของท่านเหมือนสายลมพัดผ่านท้องทุ่ง เพราะบนศาลานั้นมีกำนันอาคมและสมัครพรรคพวกต่างถิ่นหัวเราะกันอย่างไม่เกรงใจ เอานาหลวงพ่อ งานบุญก็ยังเป็นงานบุญอยู่วันยังค่ำ เราก็แค่เพิ่มสีสันให้มันทันยุคทันสมัยเท่านั้น ชาวบ้านจะได้มีเงินทุนหมุนเวียนจับจ่ายใช้สอย ซื้อจตุปัจจัย ซื้อของมาทำบุญยังไงล่ะครับ อืม สีสันหรือว่าไฟนรกกันแน่ หลวงพ่อถอนใจเงียบๆ ถึงแม้ท่านท่านจะค้านก็ไร้เสียงตอบรับ ญาติโยมส่วนมากเห็นดีเห็นงาม บางคนเริ่มพูดถึงจำนวนเงินที่จะได้จากการพนันบั้งไฟหมื่น บั้งไฟแสน และบั้งไฟล้าน เริ่มวางเงินแทงบั้งไฟระหว่างหมู่บ้านตนกับหมู่บ้านใกล้เคียง ต่างโอ้อวดสรรพคุณต้นตำรับดินปืน เรียกเครดิตในการแข่งขันราวกับศึกชนไก่ในสังเวียนมาตรฐานทีเดียว ครั้นเมื่อถึงวันงาน บั้งไฟแสนบั้งไฟล้าน วางเรียงรายริมกำแพงวัด บางบั้งเขียนชื่อบ่อน เจ้าภาพติดด้านข้าง อย่างไม่เกรงใจพระ แถมบางซุ้มมีหญิงสาว แต่งหน้าแต่งตัว หน้าหวาดเสียว แจกชิปให้ผู้คนซื้อเข้าเล่น บัตรเงินสด บัตรเครดิต แลกชิปว่อน ราวกับสถานที่แห่งนี้คือบ่อนกาสิโนแห่งลาสเวกัส หรือปอยเปต ไม่ใช่วัดกลางทุ่งนาอีสานบ้านนาโพแต่อย่างใด หลวงพ่อเพียรท่านเข้าไปนั่งภาวนาอยู่ในโบสถ์อย่างเงียบงันในวันงาน ท่านระงับน้ำตา ไม่ให้มันไหลลงบนผ้าจีวรสีหม่น พุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆ ณ บริเวณทุ่งนาข้างวัดที่เป็นลานจุดบั้งไฟ เสียงโฆษกประกาศดังผ่านเครื่องขยายเสียง ดังขึ้นทุกๆ สิบห้า นาทีตลอดทั้งวัน โดยไม่มีคำว่าพญาแถนแม้แต่คำเดียว จุดบั้งไฟคณะต่อไป กรรมการพร้อมแล้ว เอ้า กดปุ่ม เสียงบูดแหลมลากยาว แล้ว ดังสนั่นหวั่นไหวตามมา เสียงตูม ตูม นั่นก็เพราะว่าบั้งไฟคณะใหญ่ของกำนันอาคม แตกกลางอากาศ สะเก็ดไฟร้อนพุ่งลงยังซุ้มรถกระบะของนักเล่นที่จอดเรียงรายกันอยู่ด้านหลัง ไม่นานนักเปลวไฟก็ลุกวาบขึ้นราวกับถูกจุดชนวนไว้ก่อน เสียงคนกรีดร้องดังสนั่นหวั่นไหว พากันวิ่งหนีตายกันโอลหม่าน พริบตานั้นเอง ไฟจากรถลามมาถึงกองฟางและกองไม้แห้ง ที่บางบั้งไฟไว้เตรียมจุดต่อ สะเก็ดไฟกระเด็นไปถูกชนวนอีกบ้าง บั้งไฟลูกใหญ่วิ่งพุ่งขึ้นฟ้า แต่กลับหลุดแนวคดเคี้ยวเหมือนงูบิน แล้วมัน ฉวัดเฉวียนย้อนกลับมาตกกระแทก ใส่หลังคาโบสถ์เสียงดัง โครม ตูม เสียงบึ้มก็ตามมา เปลวเพลิงทะลุหลังคาไม้เก่าแก่ของโบสถ์วัดบ้านนาโพ พระเพลิงลุกไหม้ราวกับเผาบุญกุศลของชุมชนทั้งหมู่บ้าน ให้วอดวายในพริบตา ในนั้น หลวงพ่อเพียรยังนั่งหลับตาอยู่หน้าองค์พระประธาน ไม่ทันได้ เสียงชาวบ้าน วิ่งเข้ามาตะโกน หลวงพ่ออยู่ข้างใน หลวงพ่อหลวงพ่อ ออกมา แต่ไม่มีเสียงตอบและก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปในเปลวไฟ ที่โหมแรงขึ้นทุกขณะ พริบตาเดียวโบสถ์เก่า ก็เหลือเพียง เถ้าถ่าน สำหรับเรื่องนี้มีบท ส่งท้ายดังนี้นะครับ บางทีบั้งไฟไม่ได้แตกเพราะความบังเอิญหรืออุบัติเหตุ แต่มันอาจจะระเบิดเพราะบาปที่ถูกห่อหุ้มมันไว้ด้วยข้ออ้าง ว่าประเพณี ด้วยรอยยิ้ม ด้วยความโลภ และด้วยคำว่าสร้างรายได้ให้กับชุมชน รอยยิ้มที่เหมือนจะมีความสุข แต่ซ่อนน้ำหนักของอบายมุขและคำว่า ความเจริญ ที่มาพร้อมกับ กลิ่นควันบุหรี่ เสียงต่อรองและจำนวนตัวเลข เงินตราหมุน ในวงพนัน มันแทรกซึม เข้ามาในงานบุญอย่างแนบเนียนจนกลบเสียงระฆัง เสียงสวดและเสียงภาวนาของหลวงพ่อเพียร โบสถ์อาจสร้างขึ้นใหม่ได้ด้วยเงินบริจาค ของนักพนันในคราบนักบุญ แต่หลวงพ่อเพียร ไม่มีอีกแล้ว ไม่มีเสียงเทศที่สอนให้รู้จักธรรมะ ในการดำรงชีวิตประจำวัน ให้เกิดความสุขให้เกิดสันติสุข ในชุมชน ไม่มีเงาของท่านที่กวาดลานวัด ทุกเช้า ทุกเย็น ไม่มีใครนั่งพนมมือใต้ต้นโพ เพื่อเฝ้าฝัน ถึงฤดูฝนอันบริสุทธิ์ ไม่มีคำเตือนที่หลวงพ่อเพียรเคยเอ่ยบอกอยู่เนืองๆว่า อย่าปล่อยให้บุญ กลายเป็นธุรกิจบาป แล้ววันนี้ บุญเดือนหกยังเหลืออะไรอีก เมื่อความเชื่อความศรัทธาต่อพญาแถน ถูกนำไปสังเวยผีพนัน จนกลายเป็นเหยื่อพระเพลิงและเถ้าถ่าน อย่างน่าสังเวช ที่สุด ที่วัดบ้านนาโพ ผู้เขียนต้องขออภัยที่ ชื่อบุคคลและชื่อสถานที่ อาจไปพ้องกับ ชื่อตามความเป็นจริง ขอให้เข้าใจว่าเป็น ชื่อที่เพียงสมมุติ ขึ้นมาเท่านั้นเพื่อให้ เกิดข้อคิด ที่จะนำไปใช้ในชีวิต ให้มีความสงบสุข สันติสุข ต่อไป สำหรับเทศกาลกาสิโนบุญบั้งไฟแตก ก็จบลงเพียงเท่านี้ ท่านผู้ฟังฟังแล้ว มีความคิดมีความเห็นอย่างไร กรุณาคอมเมนต์ ด้วยความสุภาพด้วยความสร้างสรรค์ เพื่อสร้างสังคมของเรา ให้เป็นสังคม แห่งบุญกุศลและสังคมแห่งประเพณีเพื่อสันติสุขเพื่อความสงบสุข ทางด้านจิตใจ โดย แท้จริง ขอบคุณทุกทุกท่าน กรุณา ติดตามเราในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีแล้วพบกันใหม่
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาที
ไม่ไหว กินกินกิน